ธรรมคดีชุดหลวงตา โดยแพรเยื่อไม้ เรื่องคนดัง คิดว่าชาตินี้ทั้งชาติ หลวงตาคงไม่ลืมอาย เหตุที่ไม่ลืมอายนั้นมันก็มีอยู่ ดังนี้ เหตุเกิดที่วัดบางแขม งานวัดปีนี้ออกจะพิเศษกว่าปีก่อนๆ คณะกรรมการก็จัดงานพยายามคัดเลือกจัดสรรแต่เฉพาะของดีๆทั้งนั้น มโหรสพเครื่องบันเทิงไม่ว่าจะเป็นลิเกภาพยนตร์ดนตรีก็ต้องเอาชั้นนำชั้นหนึ่งราคาไม่สำคัญ เพราะคณะกรรมการชุดนี้ประกอบด้วยคนใจปั้ม แม้กระทั่งเทศที่มีในวันปิดงานก็ต้องเลือกพระ บังเอิญยุคนี้เป็นยุคของหลวงตา หลวงตากำลังดัง หรือว่าอย่างน้อยหลวงตาก็คิดว่าตัวเองดังว่าอย่างนั้นเถอะ หลวงตากับพระมหาจรัสคู่เทศ พระมหาจรัสอันเป็นคู่เทศกับหลวงตา ถึงวัดบางแขมใกล้เพลได้รับการต้อนรับจากท่านสมภารและคณะทายกทายิกาเป็นอย่างดี หอสวดมนต์คือสถานที่รับแขกอันเหมาะสมของวัด เขาจัดการรับรองพระเทศที่นี่ และระหว่างการวิสาสะสนทนา หลวงตารู้สึกแปลกอยู่อย่างหนึ่งสำหรับที่นี่คือ คณะทายกทายิกากรรมการที่เข้ามากราบคารวะและทำงานวุ่นวายให้เห็นอยู่ ล้วนส่วนมากเป็นคนหนุ่มคนสาว ทนสงสัยไม่ไหวจึงซักถามประสกผู้สูงอายุคนหนึ่ง แต่ก่อนมาก็มีคนแก่อย่างพวกผมนี่แหละครับ เดี๋ยวนี้ท่านสมภารท่านปลดพวกผมเสียแล้วละ่ะ ประสกคนหนึ่งตอบพร้อมกับชำเลืองดูสมภารด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม อ้าวทำไมล่ะ มันผิดพลาดทางอย่างไรหรือได้ถูกปลด หลวงตาถามอย่างสนุกสนุก ถามท่านสมภารนั่นดูสิครับ ประสกคนนั้นพูดบ่ายเบี่ยง สมภารก็เลยชี้แจง คือมันเป็นอย่างนี้ครับ คนหนุ่มคนสาวส่วนมากนะไม่ค่อยจะเข้าวัด และเราก็มักจะลงโทษกันว่าเด็กไม่เอาใจใส่วัดวาอาราม หรือไม่สนใจในการบุญการกุศล แต่ที่จริงผมว่าไม่ใช่หรอก ที่เขาไม่เข้าวัดเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำอะไร งานที่พอจะทำได้คนแก่ก็ทำเสียหมด หากให้เขาได้ทำงานมั่ง มอบการรับผิดชอบให้เขามั่ง ไว้ใจเขามั่ง คนแก่เอาแต่เพียงเป็นที่ปรึกษา หรือว่ามีอะไรผิดถูกอย่างไร ควรไม่ควรก็คอยตักเตือนอย่างนี้ คนหนุ่มคนสาวที่เข้ามาก็มีกระจิตกระใจไม่เบื่อหน่าย แล้วก็รักวัดของตนเอง ยามวัดมีงานก็ไม่ต้องตามเกณฑ์กะกัน เขาก็จะพากันมาเอง ยิ่งคนที่มีอะไรต่ออะไรกันด้วยก็ยิ่งจะมาง่าย เพราะได้มีโอกาสใกล้ในการร่วมงานกัน ต่อคนที่ตนสนใจคิดถึงระหว่างหนุ่มระหว่างสาว ลงอย่างนี้แล้วก็ทำงานกันไม่เหนื่อยละ ได้ผลอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ แต่ก็ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่หรอก ทำไมล่ะมีปัญหาอะไรหนักใจหรือครับ หลวงตาอดถามไม่ได้ ก็จะอะไรเสียอีกล่ะ พวกที่อยากจะปล่อยแกนะสิไม่ยอมละวางกันมั่งผมนี่ต้องรำคาญใจกับประเภทที่ว่าแกไม่เป็นนี่แหละ โธ่ท่านก็ประสบผู้สูงอายุคนนั้นนั่งอยู่หันมาอุทธรอย่างน่าสงสารเมื่อถูกสมภารเล่นงานเอาอย่างนั้น ฝ่ายท่านสมภารท่านก็หัวเราะแสดงว่าคงเคยหยอกกันมาหนักๆเบาๆรู้มือกันแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ เมื่อไรจะเลิกเล่นงานผมเสียทีก็ไม่รู้ไอ้อยู่เฉยๆมันก็รำคาญนะครับบางครั้งก็นึกไม่อยากจะมาเหมือนกันวัดวาเนี่ยเพราะมาแล้วท่านสมภารท่านก็ อย่างนี้แหละทั้งอย่างที่เห็นนี่แหละ เอาคนหนุ่มคนสาวไปใช้งานหมดจนกลายเป็นผัวเป็นเมียกับไปตั้งหลายคู่เหมือนกัน อ้าวโยมก็ว่า เลื่อยไปได้ไงพูดอย่างนั้นล่ะสมภารค้านเสียงดัง พูดอย่างนี้ทำให้ฟังเหมือนว่า เขาเป็นผัวเป็นเมียเพราะฉันใช่ไหมฉันต้องกลายเป็นคนชักสื่อไม่ได้นะมันเป็นอาบัติไม่เบานะ มันเป็นอาบัติชนิดที่เรียกว่าต้องถูกโจทย์กันแรงๆทีเดียวจะบักจะจะหนักจะเบาแค่ไหนผมไม่รู้แหละ ว่าแต่ว่าเถอะมันเป็นจริงหรือเปล่าล่ะที่ผมโจทย์ มันจริงไปได้ยังไงฉันให้เขาทำงานเพื่อผูกใจให้เพลิดเพลินในทางบุญทางกุศลนะ ก็แล้วเขาเป็นผัวเป็นเมียกันเพราะอีตรงนี้สิ ประสก จ้ำจี้ก็ไปถึงจุด ก็ฉันไปบอกให้เขาทำอย่างนั้นก็เมื่อไรเล่า ถึงอย่างนั้นก็เถอะสมภารก็คงไม่พ้นผิดอยู่ดีแหละมันเกี่ยวกับสมภารเหมือนกัน เอโยมนี่สมภารเปลี่ยนจากโยมเป็นตาไป พอเริ่มฉุนที่ถูกลุกจะผลักฉันให้ลงนรกหรือตา อยากเป็นเปรตก็จงเป็นทายกอยากตกนรกก็ไปจงเป็นสมภารโบราณเขาว่าไว้นี่นา ประสกแกพูดต่อ โบราณบ้าบอของแกสินี่ตะก้อนจะบอกให้ที่เขาเป็นผัวเป็นเมียกันน่ะถึงเขาไม่มาพบกันที่นี่เขาก็ต้องมีทางเป็นผัวกันเมียกันจนได้แหละฉันว่าการที่เขาตกล่องปล่องชิ้นกันในวัดในวาในการบุญการกุศลมันก็ดีดีฝ่าจะไปตกลงกันที่อื่นนะ ว่าตะตะก้อนเถอะอย่าเผลอตัวเป็นเท่าหัวงูไปกันแล้วกันเดี๋ยวลูกหลานมันจะถอนงอกเอา หลวงตาได้ฟังอยู่ที่นั่นก็นั่งหัวเราะคึกคึกการสนทนาระหว่างสมภารกับประสกผู้นี้ อ๋อ โยมกำนันมาพอดีเชิญทางนี้เชิญทางนี้ท่านสมภารเหลียวไปทางบันได กำนันเข้ามาย่อตัวลงคุกเข่าปูผ้ากราบสมภาร โน่นพระเทศสมภารแนะนำ กำนันหันมากราบหลวงตากับเพื่อนพอนั่งเรียบร้อยก็หันไปทักคนโน้นทีคนนี้ผลวุ่นไปหมด อาการนั้นทำให้หลวงตารู้ทันทีว่าท่านผู้นี้คงกว้างขวางสมกับตำแหน่งหัวหน้าคนในชนบทจริงๆไอ้เรื่องนั้นว่ายังไงท่านกำนันประสบคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น ก็เห็นจะไม่เป็นไรหรอกผมมอบตัวมันให้อยู่ในอารักขาของผู้กองเวรแล้ว มันไม่ควรขนองนี่นะอีกคนหนึ่งผสม สมบัติกะไอ้หมากลางถนนตัวเดียวต้องเดือดร้อนถึงกำนันทุกคนพากันขบขัน การพูดจาปราศัยระหว่างกันและกันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ดีกันมาก่อน แต่หลวงตาสิเป็นคนมาทีหลังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็พลอยยิ้มแย้มไปกับเขาอย่างนั้น สักครู่กำนันก็หันมาคุยกับหลวงตา วันนี้ท่านจะเทศเรื่องอะไรครับ ยังไม่ทราบเหมือนกันโยมเพราะผู้นิมนต์ไม่ได้กำหนดเรื่องกำหนดราวนี่หลวงตาตอบ คืออย่างนี้นะครับเมื่อวานซืนนี้วัดอินเขาเทศเรื่องพิภพมัจจุราชอะ พิอาประสกหนุ่มคนหนึ่งสอดขึ้น แม่ เทศอะไรกัน ชื่ออย่างกันหนังทีวีเที่ยวนี้อีกคนผสม มันเรื่องอะไรล่ะพิภพมัจจุราชอ่ะอีกคนหนึ่งสอดขึ้นมา ก็จะเรื่องอะไรแล้วก็เรื่องพระมาลัยได้โปรดสัตว์นรกนั่นยังไงแม่ทำโง่ไปได้ แม่เออฟังเทศมาตั้งนานไม่รู้เลยว่าเรื่องพระมาลัยนี่แหละเขาเรียกว่าพิภพมัจจุราชแหละ อาภิโธเอ้ยก็ขวดเก่าเหล้าเก่านั่นแหละแต่ก็เปลี่ยนตราใหม่ใช่ไหมล่ะนั่นสิ หลวงตานึกชมคำโต้ตอบสนทนาของคนพื้นบ้านนี้ว่าคมคายเรากับสำนวนนักเขียน อะไรก็ไม่ปานทำนองนั้น แต่วันนี้ผมอยากจะให้ท่านเทศเรื่องคนกลายเป็นหมาส่วนหมานั้นกลายเป็นเทวดากำนันท่านกำนันแกบอกหลวงตา แหมโยม เบื่อเรื่องคนเต็มทีหรือยังไงหลวงตาประท้วง ยังไม่เบื่อหรอกครับไอ้เรื่องคนนะแต่วันนี้หมาเป็นพระเอกนะครับ กำนันว่าแล้วก็หัวเราะก้องและพลันเสียงกองเพลก็ดังผสมขึ้น ทำให้การสนทนาจบลงกลางคันเพราะทุกคนพากันอาทร เกี่ยวกับท้อง ด้วยว่ากองเพลมันดัง เรื่องคุยก็ค้างอยู่แค่นั้น เสร็จจากเพลแล้ว ท่านสมภารก็นิมนต์ให้เลื่อนไปพักผ่อนในโบสถ์ หลวงตากับพระมหาจรัสจึงปรึกษาวางแนวการแสดงธรรม ตกลงว่าจะแสดงเรื่องตามที่กำนันเขาบอกถึงจะฟังดูเป็นกึ่งล้อเลียนแต่มีเรื่องในธรรมบทอยู่เรื่องหนึ่งที่พอจะเข้ากับเจตนาของกำนันได้ ก็คือเรื่อง ของสามาวดีนั่นแหละ อันเป็นประวัติของโคสกะเศรษฐีซึ่งหยิบยกมาตอนหนึ่ง อาโคสกะเศรษฐีผู้อุปถัมภ์หญิงกำพร้าจนกระทั่งช่วยให้เป็นพระนางสามาวดีเป็นราชินีแห่งโกสัมพีเรื่องย่อๆก็มีอยู่ดังนี้ ว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งหนีความคับแค้นยากจนจากถิ่นเดิมมาถึงบ้านเศรษฐีตระกูลหนึ่ง กำลังเหน็ดเหนื่อยและหิวโหยเศรษฐีจึงให้อาหารบริโภค บังเอิญ ท่านเศรษฐีผู้นั้นเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง ขณะที่ให้ทานอาหารแก่สองผัวเมียคนยากจนอยู่ ท่านเศรษฐีก็โยนเศษอาหารให้สุนัขไปพลาง เมื่อผู้ชายผัวเมียนั้นบริโภคอาหารหมดยังไม่รู้สึกอิ่ม เห็นสุนัขเคี้ยวอาหารอยู่ เจ้าผู้ชายก็จึงนึกยินดีว่า อันสุนัขนี้เป็นผู้มีบุญ พอเขานึกไปอย่างนี้ ไฟธาตุของเขาจึงบริโภคอาหารก็ไปไม่ย่อย แตกทำลาย แต่ขณะที่เขาจะสิ้นชีพด้วยโรคปัจจุบันจิตใจก็ยังชื่นชมต่อสุนัข จิตจึงเข้าไปปฏิสนธิในท้องของนางสุนัขนั้น นางสุนัขครบกำหนดการคลอดก็ออกลูกมาเป็นตัวผู้ แล้วก็เป็นตัวเดียวโทน ท่านเศรษฐีเลี้ยงดูอย่างดี ฝึกอบรมจนลูกสุนัขรู้สารพัด เป็นที่โปรดปรานของท่านเศรษฐียิ่งนัก ตามปกติ ท่านเศรษฐีเลื่อมใสบำรุงพระปัจเจกโพธิเจ้าองค์หนึ่ง ได้ถวายภัตตาหารแก่ท่านที่เรือนนี้เป็นประจำ เช้าขึ้นเมื่อคนครัวปรุงอาหารเสร็จท่านก็ไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าจากป่าใกล้บ้านด้วยตนเอง วันใดมีธุระจำเป็นส่งสุนัขไปแทน เจ้าโทนก็เริ่มคุ้นเคยกับพระ รักพระอย่างสุดหัวใจ เมื่อแลเห็นพระแล้วเจ้าโทนจะส่งเสียงแสดงความปรีดาปราโมทย์ตามภาษาหมาของมันเห่าร้องด้วยเสียงกังวาน ต่อมาถึงฤดูกาลที่พระปัจเจกโพธิจะต้องไปสู่ป่าหิมพานต์ ได้มาอำลาท่านเศรษฐี ต่อจากนั้นเหาะเหินขึ้นสู่อากาศด้วยอำนาจฌานสมาบัติ เจ้าโทนหมาหนุ่มแลตามจนภาพแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าลับสายตาไป ส่งเสียงเห่าหอน จนกระทั่งขาดใจตายด้วยความอาวรณ์ มันอาวรณ์ถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยจิตเป็นกุศลอุบัติไปเกิดเป็นเทวดาชื่อว่าโคสกะเทพบุตร มีเสียงก้องกังวานทั่วพิมานบนดาวดึงส์โน้น เมื่อหมดบุญแล้วโคสกะเศรษฐีก็จุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ครั้งแรกเป็นคนตกยาก แต่แล้วก็มากลายเป็นเศรษฐีชื่อว่าโคสกะเศรษฐีอันเป็นผู้อุปถัมภ์สามาวดีเด็กหญิงกำพร้าพเนจร และผลสุดท้ายเด็กหญิงกำพร้าก็กลายเป็นราชินีของพระเจ้าอุเทนตามลำดับ นี่คือเรื่องย่อ ก็เรียกว่า คนเกิดเป็นหมา หมากลายเป็นเทวดา สมเจตนาของท่านกำนัน วางแผนกันไว้อย่างนี้ เมื่อปรึกษาวางแผนกันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็พักผ่อนตามอัต ตามอัธยาศัย ขณะนั้นก็พอดี มีนายทหารอันเป็นมียศร้อยโทชื่อว่านายอำนวยพรวดพลาดเข้ามามาเหนี่ยวรั้งหลวงตาให้ขึ้นรถไปเยี่ยมบ้าน หลวงตาก็ตามใจ เพราะว่าร้อยโทอำนวยนี้เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่ โดยเพื่อนพระภิกษุพาไปฝาก นับแต่เรียนจบและจากกันก็ไม่เคยพบกันอีกหลวงตาก็ไม่ทราบด้วยซ้ำว่าบ้านของร้อยโทอำนวยนั้นอยู่แถวนี้ ร้อยโทอำนวยได้ข่าวจากท่านสมภารว่าหลวงตาหลวงตามาก็ตะลีตะลานเข้ามาพาไปเที่ยวบ้านให้รู้จักครอบครัว ขับรถไปพางก็คุยไปด้วยตอนหนึ่งเขากล่าวขอโทษหลวงตาที่ไม่เคยไปเยี่ยมนับตั้งแต่จากมา ดูดูก็เหมือนไม่รู้จักข้าวแดงแกงเดนอะไรทำนองนั้น ผมอายครับ บอกหลวงตาตรงๆเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาไปไกลๆทั้งนั้นมันแย่อยู่แต่ผมเท่านั้นแหละ จะวิเศษไปถึงไหนหลวงตาว่าไอ้ที่มันแย่กว่าเองก็มีตั้งเยอะนี่ทำไมไม่คิดเทียบเคียงดูมั่งล่ะอำนวยเอ้ย ที่บ้าน อำนวยตะโกนเรียกลูกเมียกระทั่งพ่อตาแม่ยายเสียงเอ็ดอึงไปหมดให้มารู้จักให้เข้ามาหาหลวงตา หลวงตาก็ชื่นชมกับความสุขความอบอุ่นของครอบครัวลูกศิษย์ได้จำกัด เพราะเวลามันมีน้อย กลับมาถึงวัดได้เวลาขึ้นธรรมาสน์แสดงธรรมพอดี คนฟังเทศบ่ายวันนี้ครั้งแรกก็มีพอสมควรแต่พอเทศไปเทศไปบ่ายจัดเข้าคนก็เริ่มมากขึ้นตามลำดับกระทั่งต้องนั่งเบียดกันทีเดียวแทบจะหาช่องทางเดินไม่ได้ หลวงตามองดูคนมากๆที่มาฟังเทศอย่างนี้ด้วยความภูมิใจ พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งในวัดต่างวัดขึ้นมานั่งบนอาสนะสงฆ์ พลึบพลับสวยงามเป็นระเบียบน่าเลื่อมใส ต่างตั้งใจฟังเทศด้วยความสงบ หลวงตาเทศไปก็นึกปลื้มไปคนเดียว มองลอดพลายศาลาลงไปที่กลางลานวัดก็เห็นมีร้านม้าประกอบหยวก มีหีบศพเล็กๆปิดกระดาษสีทองวางอยู่บนนั้น ก็นึกเดาเอาว่า ก็คงจะเป็นศพเด็กกระมังที่จะเผาในตอนเทศจบนี่ ลงจากธรรมาสน์ เพราะ ความที่ ขาดตกบกพร่องสะเพร่าไปไม่ได้ถามว่างานศพนี้มันงานศพเด็กหรือศพคนใหญ่ มันเป็นความผิดของหลวงตาเอง ก็ลงมานั่งรับประเคนไทยธรรมบนอาสนะสงฆ์ เคียงคู่ กับพระมหาจรัสอันเป็นคู่เทศ คณะทายกทายิกาท่านหัวหน้าที่ยังหนุ่มสาวสองสามคนช่วยกันถวายเครื่องกัน พากันหันมาสนใจงานอื่นต่อไป พอเห็นว่างคนดีหลวงตาก็เลยเอียงกายเข้าไปชิดกระซิบกับพระมหาจรัสเป็นไงเห็นฝีมือไหมล่ะ อะไรครับหลวงตา พระมหาจรัสย้อนถามทำหน้าตื่นๆก็คนฟังเทศนะสิคุณ เขารู้ว่าผมมาเป็นต้องแน่นศาลาอย่างนี้สินะผมมันคนดังนะ พระมหาจรัสซ่อน หน้าหัวเราะจนตัวไหว คนทั้งศาลาก็พากันมอง เขามารอเผาไอ้ตูบดังหากหรอกหลวงตา มหาจรัสว่า ตูบไหน หลวงตาถามเสียงหลงทีเดียว ก็ตูบหมาน่ะสิโน่นไงดูสิพลางชี้มือไปกลางลานวัด รู้ตัวหรือเปล่าวันนี้หลวงตาเรามาเทศงานศพหมานะ พอได้ยินเท่านั้น หลวงตารู้สึกร้อนวูบไปที่ใบหน้า อยากจะทำตัวให้เล็กเท่าปลายนิ้วก้อยหรือให้เล็กกว่านั้นเท่าตัวเลนตัวไรก็ได้ยิ่งดีจะได้แทรกปัตตภีหรือว่าแทรกใต้เสื่อใต้พรมที่ปูนั่งนี้ให้หายไปในบัดดล ใครๆจะได้มองไม่เห็นตัว วานนี้ ไอ้ตูบหมาวัดบางแขมมันถูกรถบรรทุกชนตาย คนขับรถคันนั้นเกือบถูกรุมประชาทัณฑ์กำนันต้องพาให้ไปอยู่ในอารักขาของตำรวจ เจ้าตูบมาอยู่ที่นี่ได้สักประมาณสองปีโดยตามพระที่ไปสอบนักธรรมประจำปีจากวัดดอนตูม มาอยู่วัดจันทร์ได้พักหนึ่งแล้วก็เลื่อนมาวัดลาดปลาเค้าต่อมาก็มาที่วัดบางแขม แล้วมันก็คุ้นเคยไปทุกวัดไปไปมามาทุกวัด มันเป็นหมาเรียบร้อยมันเป็นหมาสุภาพ ชอบเข้าใกล้พระ แล้วก็ตามพระเข้าบ้านนี้ออกบ้านโน้นคุ้นเคยกับคน ชาวบ้านทั่วไปหมด ทำให้ชาวบ้านแถบบริเวณ ย่านวัดต่างๆรู้จักมักคุ้นและเอ็นดูมันดี มันเข้าได้ทั้งชาวบ้านและชาววัดสนิทสนม ไอ้ตูบไม่ดุไม่กันโชค ไม่ทำให้ใครตกใจ เด็กๆก็ชอบไอ้ตูบเอาอาหารมาให้มันใครให้อะไรมันกินมันก็กินอย่างสุภาพเรียบร้อยไม่กระจะกระโจมมูมามหรือตะกระตะกามเหมือนอย่างหมาทั่วไป ใครๆก็รักสงสารมันเรียกมันเล่นๆว่าเจ้าตูบหมาโพธิสัตว์ รถเมล์โดยสารที่วิ่งผ่านถนนซอยเชื่อมระหว่างวัดจันทร์วัดลาดวัด ลาดปากข้าววัดบางแขมจะจอดรับผู้บริจะจอดรับบริการไอ้ตูบด้วยความเต็มใจถ้าหากเห็นไอ้ตูบ ไอ้ตูบมันก็จะขึ้นรถต่างๆเพราะไอ้ตูบมันเป็นหมาของประชาชน บัดนี้มันตายแล้ว เด็กๆผู้หญิงคนชราหลายคนต่างก็ร้องไห้ในการตายของไอ้ตูบ ขณะนี้ ผู้คนเขาพากันมาให้เกียรติศพหมาซึ่งมันเป็นหมาไม่มีเจ้าของ ชั่วชีวิตของมันไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ไอ้ตูบไม่เคยไปอันตรายต่อใคร มันจะรู้จักศีลรู้จักธรรมเหมือนนักปราชญ์เหมือนผู้รู้เหมือนปริญญาบางคนหรือเปล่าไม่มีใครรู้ แต่ไอ้ตูบมันทำตัวของมันเป็นที่รักเป็นที่น่าเมตตาแก่คนที่พบปะมัน ประชาชนชายหญิงเด็กผู้ใหญ่พระสงฆ์องค์เณรก็พากันมาเผาไอ้ตูบแน่นลานวัด หลวงตาไม่ได้ริษยาความดีความงามของไอ้ตูบครั้งนี้หรอก แต่ให้รู้สึกอายจริงๆที่เผลอพลาดคิดไปว่า คนที่มากันเนืองแน่นวัด ครั้งนี้ คิดว่าเพราะความดังของหลวงตา เดี๋ยวนี้คู่เทศ คือมหาจรัส ได้ลาเพศออกไปกล่อมลูกตั้งหลายคนแล้ว นานๆจะได้พบเพื่อนเก่าสักทีเมื่อพบกันทีไร มหาจรัสก็มักจะทักทายหลวงตาด้วยความเคยชินว่า ไงคนดัง หลวงตาก็ไม่ได้ว่าอะไรโต้ตอบเพราะรู้กันอยู่ไส้กี่ขดกี่ขด แต่ก็ตอบไปในใจว่า ไม่ใช่คนดังหรอก ที่จริงหมาดังอะ ว่าแล้วชาตินี้ทั้งชาติคงไม่ลืมอายโดยเฉพาะหลวงตา เป็นคนชอบนำเรื่องที่ล่วงแล้วมาคิดอยู่บ่อยๆคือชอบนึกถึงอดีตน่ะ เรื่องคนดังก็เห็นจะจบเพียงแค่นี้ ในวงเล็บ หมาดังอ่ะ